มอเตอร์ห้ามเกินเท่าไหร่แบตเตอรี่ห้ามเกินเท่าไหร่นะครับเป็นรุ่นสิบสองโวลต์นะครับแล้วรุ่นที่แรงที่สุดของวันพรุ่งนี้ที่แข่งขันกันนะครับก็เป็นรุ่นห้องพึ่ง
ค่ะ
open คำว่า open ก็อย่างที่ทราบครับ
เปิดใครก็ได้
ตามแต่สไตล์คุณที่
ค่ะ
จะหาสรรหาอะไรมาจากประเทศไหนในโลกนี้ก็ใส่เข้าไปในเรือครับเล็กใหญ่เท่าไหร่ไม่ว่ากัน
ได้หมด อ่า ไม่ว่ากันนะคะ
ขออย่างเดียวขอให้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่
ค่ะ
ครับก็คือแข่งได้แล้วเรือชนิดไหนก็ได้
อ่า โอเค อ่าโอเคนะคะทั้งสามรุ่น
แล้วที่เป็น ไฮไลท์
ค่ะ
ที่สุดของพรุ่งนี้ก็คือเป็นเรือที่เร็วที่สุดในประเทศไทย
เร็วที่สุดในประเทศไทยพรุ่งนี้โอ้โหมันจะไวมันจะไวกว่า
ก็คือ
มันที่ของเร็วโอ้โหมันไวมากเลยนะพี่
คือเร็วที่สุดครับ
โอ้โหเร็ว
ต้องใช้คำว่าเร็วที่สุดเพราะเร็วที่สุด
เร็วที่สุดอะ
คือคือที่เราเห็นอยู่ก็ยังไม่เร็วเท่านะครับก็คือจากจุดสตาร์ทไปถึงเส้นชัยร้อยเมตรใช้เวลาสองวิต้นๆ
ฮะ
นี้เราไปไหนนะครับ เพราะว่ามันอยากเราปิดสี่ทุ่มเมื่อวานนี้สองทุ่มหนีกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ
ตายแล้ว ลืมบอกไปนะโอ้นี่เขามีนี่หรือเปล่าพิตตี้ซันนิเกล
อ่าซานมิเกล
เซ็กซี่ซูซ่า
โอ้นะครับพิตตี้เยอะไปหมดนะครับวันนี้คนขี้เหร่ดูดีนะครับนะคนคนสวยดูกลายเป็นของธรรมดาไปในสนามรอบสิบเอ็ดนะครับนะ
เอออย่างเช่นหนูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่านะครับ ปกตินะครับบีบีพวกเรานะครับแล้วหรือว่าพวก คนเล่นกิจกรรม extreme ทั้งหลายนะครับปกติเนี่ยถ้าจะมีแฟนนะครับพาแฟนมาโชว์เนี่ยถ้าแฟนไม่สวยไม่พามานะครับถูกไหมครับพี่ ใช่ไหมครับพี่ถูกนะครับถ้าแฟนไม่สวยเนี่ยเราจะให้แฟนอยู่บ้าน
ไม่น่าล่ะยังไม่เห็นแฟนพี่ป๊อปเลย
อะไรนะครับ แฟนพี่นี่
<laughs>
อ่านะครับ
ยังไงคะไปไหนเราจะไปไหนกันจะพาหนูไปไหนเราจะขึ้นคันนี้ไปหรือเปล่า
หกโมงอ่ะเดินสิลูก
พี่ไม่ได้เราต้องไปแบบ extreme
อ่ะได้จัดให้มา
เออมันจะมาธรรมดาไม่ได้
wanted นะครับอันนี้แถวบ้านผมเรียกว่า wanted อ้าวพร้อมไหมครับหกครึ่ง เดี๋ยวมาสเตอร์ชัย
อ่าตีออกไปเลยครับ
อ่ายืนด้านหลังก็ได้เออพี่ยืนด้านหลังมาก็ได้นะเออยืนแบบ ฮะหนูนอนเลยเหรอจะดีเหรอ
ครับ น้อง น้องพิธีกรก็ด้วยก็ได้นะครับ
นอนเลยนะพี่
นี่เอาโหนโหนชอบเลยครับ
จะเลิก
อ่า standby ไหมครับ ได้ไหมคุณปุ้ย
อ่ากล้องนี้ค่ะ ยิ้มค่ะ ถ้าถอยอีกก็ตกแล้วนะคะอ่ะ
โอเคไหมกล้องนู้น
เรียบร้อยนะคะ อ่าเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนักกีฬาทุกท่านด้วย แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะวันนี้
ขอบคุณน้องๆด้วยครับ
เก่งมากๆ ซื้อสแตมป์ด้วยนะคะพี่น้องเขาฝากบอกมาอย่าเพิ่งไปไหนนะซื้อสแตมป์ก่อน อ่าเมื่อกี้สัมภาษณ์ไม่เสร็จรองเท้ารองเท้าหลุดหมดแล้วนะคะ
อ่างั้น ยังไม่เสร็จยังเหลืออีกสองอ่า
ยังไม่เสร็จพี่
นี่ถึงน้องคน ไหนแล้ว
อ่ะคนไหนเลย อ่า ด้านนี้มาด้านนี้บ้างนะคะ กับสาวสวยเอ้ยหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักอ่ะ
เอ๊ะทำไมชอบผู้หญิงด้วยกันหรือไง
โอ้ยน่ารักเขาน่ารักจริงอ่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
เหรอจริงครับจริง
ชื่อตุ๊กตาค่ะ ชื่อตุ๊กตา น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
มันเรื่องจริงอ่ะใช่ไหม
อ่า ชื่อตุ๊กตานะคะ เอานี้ให้ขอคะแนนเสียงจากพี่ๆนะคะ ทุกคน
วันก็วันนี้ค่ะมาขายสติกเกอร์นะคะดวงละห้าบาทเพื่อเอาเงินมาทำมาปรับปรุงและทำนุบำรุงที่กรมทหารราบสิบเอ็ดค่ะ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกรุณาบริจาคให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะมาออนออนอ่ะยืนยิ้มกุ้มกิ่มนะคะพี่ลักษณะ
เปล่าครับผมยิ้มอย่างนี้อยู่แล้วครับเป็นคนอารมณ์ดี
ลักษณะแบบเอ๊ะเมื่อกี้ใส่แว่นดำมองไม่ค่อยชัดแล้ว
ใช่แล้วมันอากาศมันขมุกขมัวแล้วครับต้องใส่แว่นแล้วครับ
ตอนนี้ต้องเปิดอ่า อ้าว อ่ามาที่สาวสวยท่านต่อไปนะคะ
ชิงค่ะ
ชิงชิง ชิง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 นะพี่ชิงชิง
ชื่อชิงชิง
ชื่อชิงชิง
ไม่ใช่ชื่อปลอมๆชื่อชิงชิงเอาหรือจริงๆเหรอชิงชิง
น่ารักอ่ะ ให้ขอให้ขอให้ออนพี่ๆเขาช่วยซื้อสติกเกอร์ของเราหน่อย
ใครที่มางานนี้นะคะ ช่วยซื้อกันนะคะ สแตมป์ดวงละแค่ห้าบาทเองนะคะ ช่วยกันซื้อกัน
ว่าคือคือตัวนี้เขา ดับเบิลยู อี นี่เขาเขาเขาโตมาจากปืนแก๊สแต่ว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จากการที่สังเกตดูเขานี่ต้องบอกก่อนมาถึงไม่ถึงสามชั่วโมงที่ถึงในมือผมนะผมกำลังยังยังยังหาจุดจุดจุดด้อยของมันไม่ได้อยู่พยายามพยายามหาอยู่เหมือนกัน
แล้วราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาพี่ยักษ์ก็บอกหมื่นสามห้าร้อย
นี่แหละครับคือจุดด้อยของมัน
นั่นน่าจะเป็นเออใช่ใช่มันแพงจังเลย
ถูกไหมพี่ยะพี่ยะไปไหนแล้ว
สุวิชากลินทะอยู่ไหนเนี่ย
อ่านะครับ นี่แหละครับนี่นะครับ
นี่นะครับ
ปืนคอลเลกชันหายากนะครับ
อ่าฮะ
เป็นปืนกระบอกแรกบีบีที่ผมซื้อ อันนี้ผมซื้อจากพี่ชายสุดที่รักคือพี่ปืนของนะครับคาสิบห้านะครับพี่ปืนบอกผมว่าโอ้โห หายากหายาก ผมก็ซื้อเลยนะครับนะครับ ตอนนี้ ที เอ็น พี มีมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
นะนะครับ เป็นแล้วคุณต้นไอ้คาสิบห้านี่มันเป็น ตัวที่จะเป็นก่อนพัฒนาก่อนเป็น เอ็ม FOUR ใช่ไหมครับ
ใช่
เสียงไม่ค่อยออก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงคลุมหน้าก็ได้มาคุณต้นมานะครับช่างต้นนะครับช่างต้นร้านอะไรนะ Evolution Fighter นะครับถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ
ค่ะ
วันก่อนผมไปหาเขาที่ร้านครับเขาบอกว่าระหว่างที่รอปืนซ่อมเสร็จเนี่ยไปแองเจลิน่าได้อ้าวอ้าวพี่พีครับขี่กันอีกแล้วนะครับอ้าว
มีโชว์อีกแล้วใช่ไหมคะ
พี่ เอาไปโชว์อีกแล้วไป
ไปไล่หนูเลยค่ะ อ่ะพี่พี่คะ มาแล้วค่ะหนูมาหาพี่แล้วค่ะ
ให้พี่เปียกอธิบายเลยครับว่ามันคืออะไรนะครับ
ตอนนี้มันกำลังลงอยู่นะครับ auto landing
นะครับตอนนี้ผมเริ่มไร้สาระขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับก็ไปทางพี่พีดีกว่านะครับสาระเยอะ
เครื่องบินที่บังคับด้วย
โยนกันไป
iTunes นะครับ iPod แล้วก็ iPad เป็นผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ สามารถบินถ่ายภาพได้บันทึกภาพได้เป็นวิดีโอได้นะครับ เล่นเกมต่างๆ ไล่ยิงกันก็ได้นะครับ มีแอปพลิเคชันอยู่ ห้าสิบ แอปพลิเคชันที่ใช้เล่นกับโปรแกรมนี้
นี่สาวๆก็บินได้ใช่ไหมพี่ พี่ลองแล้วอ๋อลองแล้วครับ ลองไหมครับ ลองไหมนี่ลองหน่อย เรามีผู้ชมลองเลย ลองเลยครับ ลองเลยเนี่ย เห็นว่าส่องดูอยู่ เดี๋ยวให้สาวๆบินให้ดู
เดี๋ยวเรานะครับอันนี้เดี๋ยวเราจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้นะครับจาก เค เอส ที
อ๋อ Trailer Viper นะครับ ขอบคุณที่ถามสาวๆถาม ถึง Trailer Viper เจ้า รถที่เร็วที่สุดติดสถิติโลกนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยมันมีความชื้นสัมผัสในอากาศมากครับ แล้วทางช่างฝรั่งเขาไม่ยอมออกมาเขาบอกว่าถ้า you เอาออกมามันจะพังนะเว้ย ก็เลย พี่ไม่ได้ออกมาโชว์นะครับ ก็จริงๆเราไปโชว์หน้าเซนเอ่อหน้า เอ็ม บี เค มาแล้ว นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าเราติดเครื่องไม่ได้ เครื่องยังสมบูรณ์ดีนะครับ เวลาเราติดในอู่ก็ติดได้วิ่งได้นะครับ ก็พร้อมแข่ง แต่ตอนนี้ยังมียังไม่มีทัวร์นาเมนต์รออยู่ก็ทีมงานเพิ่งไปรับถ้วยพระราชทานมานะครับ ก็ขอโทษแฟนๆที่รอชมรถที่เร็วที่สุดติดอันดับโลกด้วยนะครับ มีรถ ที่แข่งขันของทีมพิโคล่าอยู่หลายคันมาก แต่ว่าตอนนี้ไปแข่งต่างประเทศบ้างก็มีนะครับ มีซูบารุอินเทสซ่ากับฮอนด้า อ่าแข้งสโตร์มาส่งแล้วอธิบายก่อน
อ่า
อธิบายก่อนขายของหน่อย
อ่า
นี้ใช้ยังไงก็คือกดตรงนี้
กดตรงนี้รู้แล้วว่ากดตรงนี้แต่แข้งเอ่อชัวร์ไฟมันดียังไง
มันคือรุ่นอะไร
อ่า
อ่า
เป็นรุ่น หก ตัวนี้จะใช้โทนข้างลง
ลองหล่นดูดิเป็นไง ไม่ได้ <laughs> อันนี้เอามาขายใช่ไหมหล่นไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็ไฟมันยิงได้ไกลไหมครับ
โอ้สองร้อยเมตร
สองร้อยเมตร
ขึ้นที่
โอ้โหพี่จะส่องไปไหนสองร้อยเมตร
นะครับ
โอ้โหนะครับ แหมพี่ก๊อฟถือไว้อันหนึ่ง อ๋อมือหนึ่งถือไม่ได้ใช่ไหมครับ
นะครับ ขอตัว ที อาร์ นะครับ
บินบินต่อยังไงครับพี่อ่า
ตอนนี้จะเป็นคอปเตอร์ ที ดี
มาแล้วเอาไว้ส่องส่องคอปเตอร์ทีดีหน่อย
ครับ
บินตรงฝั่งนี้ได้ไหมขึ้นตรงนี้เนาะ
อ่านะครับตรงไหนครับ
เอ่
อ่าครับเดี๋ยวรบกวนนิดนึง
อ ตอนนี้เขาแข่งจักรยานไปเรื่อยๆอยู่เราหลบไปตรงนู้นดีกว่าใช่ไหมแล้วเราก็ใช้พื้นที่จำกัดนิดนึง
นะครับ อ่านะครับอันนี้โชว์การ
นะครับ
เล่นคอปเตอร์ ที ดี